เพชรเมืองกัณฑ์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเป็นเดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ที่เดิมเลยใครจะเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
มีพวกพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
18
สูงเท่าไหร่ครับ
160
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53 54
มวยสไตล์อะไรครับ
ไปครับไปใหม่
วันนี้เลยต้องมาเจอเสือภูมิเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเสือภูมิยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
เขา
วันนี้มาเจอเสือภูมิวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางมา
เหมือนต่อยตามตาเราไปแก้ไขอาวุธกันไปดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรเดือด
เปมั่งวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
107
107วันนี้ต่อย108เนาะวันนี้ชิงแชมป์ด้วย
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ ขาดนิดหน่อย
มาขาดนิดหน่อยมาสบายเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเข็มขัดกลับบ้านเปล่า
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
54 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 60ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนศรีสะเกษช่วยกำลังใจครับเที่ยงนี้เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับ